หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไอ้เพชรลำเพลินหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหลาลำนครเนาะ แล้วก็หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกพี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องคำหลาลำนครเนาะพี่น้องเนาะต้องขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้อง อืม คือกล้าเว้าได้เต็มปากพี่น้อง ช่องผมตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ติดตามมาจาก เอฟ ซี น้องคำหลาลำนครหรือว่าน้องคำหลาเพชรลำเพลินหมู่เฮาพี่น้อง อืมอันนี้ต้องขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ที่ให้โอกาสช่องน้อยๆของเฮา <laughs> อืม ได้มีโอกาสเนาะมามีจุดยืน ขอบคุณอีหลีพี่น้องขอบคุณหลายๆอืม อืม หลายคนก็คือจะได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะอืมไลฟ์สดกลุ่มปิดเพิ่นพี่น้องเมื่อคืนนี่เวทีบู๊มาตรฐานพี่น้องเนาะ เวทีบักใหญ่เลยเพชรลำเพลินไหมไฟแสงสีครบเลยพี่น้องเนาะ ระบบแสงสีเสียงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฤดูกาลนาเนี่ยผู้มักนาห่านพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเลย <laughs> อืมนี่ขนาดเพิ่นบ่ได้ใช้เสียงเต็มที่เด้พี่น้องอืมเพราะว่า มันต้องใช้เสียงจำกัดแบบนี้เมื่อมันบ่แม่นอยู่ในงานพี่น้องนี่ขนาดคันใช้เสียงเต็มที่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ระบบเสียงนี่คือบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องแน่นอนเลยระบบไฟแสงสีพี่น้องเนาะ โอ้ม่วนพี่น้องบอกว่าม่วนเลยเนาะ แล้วก็การ แสดงหลายๆฉากที่เพิ่นออกมาเนี่ยโอ้พี่น้อง อลังการเลยพี่น้องอลังการอลังการอืมบอกว่าอลังการพี่น้องอลังการเลยเป็นลำเพลินปีนี้พี่น้อง อย่าลืมไปติดตามมันเด้อพี่น้องเด้ออืมไปแสดงอยู่หม้องไหนก็ได้ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ได้ <laughs> มันมันคันมันแสดงอยู่ใกล้ผมนี่บ่อยู่แท้ๆผมนะ <laughs> อืม แล้วโดยเฉพาะน้องคำหลาเฮาแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่แม่ โอ้คือ เสียงชัดแจ๋วเขาแต่พี่น้องฮะ <laughs> เป็นน้ำไม่ดีหรือว่าเป็นน้ำค้นเสียงดีพี่น้องหรือว่าเป็นน้ำกันหรือทั้งสองอย่างเนาะเพราะว่าเป็นน้ำกันทั้งสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ โอ้ย ฟังลื่นไหลเลยเมื่อคืนนี่ อืม คือ เกือบสมบูรณ์แบบพี่น้องเกือบสมบูรณ์แบบเนาะอืมพี่น้องว่าเกือบสมบูรณ์แบบบาคือผมบ่เอาเนาะ เกือบสมบูรณ์แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละอืม แล้วเวลาน้องอยู่เทิงเวทีนี่โอ้ เด่นพี่น้องน้องเด่นอืมเนาะ เอ้ยน้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ดิอืม <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งยอมรับเจ๋งเจ๋งเจ๋งอืม แล้วน้องคำลานี่สิเป็นไอดอลครับ ให้คนเล่าวอีกหลายๆคนพี่น้องถ้าเบิ่งเด้ออีดีบ่ผมบอกได้เนี่ยอืม แล้วซื้อน้องคำลานี่สิติด อยู่ในโดนโดนถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องอืม แน่นอนนี่แหละ โอ้น้องเล่นน้องน้องได้ น้องได้ดีน้องได้ดีเนาะ ผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละดี อืมดีภาพรวมคือดีเลยพี่น้องภาพรวมคือดีเลย อืมแล้วน้องก็เด่นเลย เนาะ อืม โอ้ขันเท้าสิบอกว่า น้องคำหล้าลำละครหรือว่าน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนี่ เป็นทูตวัฒนธรรมสองฝั่งโขงนี่ ก็บ่ละอายพี่น้องบ่อายใจบ่บ่อายปากที่กล้าเว้าพี่น้อง อีหลี เพราะว่าน้องนำวัฒนธรรมนำ เออหลายๆอย่าง มาแสดงเทิงเวทีในหลายเที่ยแล้วพี่น้อง อืม โดยเฉพาะการเต้นบาสโลบ ก็ยังเป็นเด็ดเมื่อคืนนี่พี่น้องเออผสมผสานกับดนตรีไทยเฮาจังหน่อย โอ้เบิ่งแล้วงามพี่น้องเบิ่งแล้วงาม แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนนะพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องฝั่งไทยบ่รู้จักดอกพี่น้อง <laughs> หลายๆล้านคนพี่น้องหลายๆล้านคนบ่รู้จักเลยคำว่าบาสลบนี่มันแม่นอีหยังเต้นแบบใดน่ะเห็นบ่ อืม ซึ่งน้องก็สามารถนำออกมานำเสนอ เออนำมาเสนอถึงเวทีพี่น้องอืม ผมเชื่อว่า ฤดูกาลหน้านี่พี่น้องอืมเพชรลำเพลินนี่เพิ่นต้องสอดแทรกวัฒนธรรมทางฝั่งซ้ายฝั่งลาวเฮาเนี่ยเข้ามาใส่อีกมีหลายรูปแบบพี่น้องถ้าเบิ่งอืม นี่แหละมันเป็นสิ่งแปลกใหม่พี่น้อง ซึ่งหลายๆวงบ่มี เออหลายๆวงบ่มี นี่แหละมันจะเป็น จุดดึงดูดของคนพี่น้องอืม แล้วก็ เอฟ ซี น้องคำหล้าเพิ่นก็มีหลายพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เพชรลำเพลินอีกก็บ่น้อยพี่น้อง <laughs> ปังแท้พี่น้องปีนี้ปังปังอืม ปีทองของเพชรลำเพลินก็ว่าได้พี่น้องปีนี้เนาะ ต้องยอมรับเพิ่นพี่น้องต้องยอมรับเพิ่น โอ้เฮ็ดออกมาได้ดีพี่น้อง สวยงามพี่น้องสวยงามอืม เขาต้องเบิ่งแบบสวยงามพี่น้องอย่าไปเบิ่งคนมีอคติก็ก็ธรรมดานั่นล่ะซุมมีอคติพี่น้องเบิ่งจังไดมันก็บ่งามดอก <laughs> อืม <laughs> เออ เบิ่งแบบสร้างสรรค์เนี่ยโอ้ยมันสิงามอืม เออตอนนี้ได้เห็นใน ผมไปเห็นอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งยังเนาะ ผู้ชายคือกันพี่น้อง ฟังเล่าไหมเพิ่นไปอยู่กับหมอลำคณะอีหยัง ผมจำชื่อได้ว่าประสงค์ประสงค์อีหยังเนี่ยนะพี่น้อง โอ้คนนั้นก็เสียงดีพี่น้อง อืมเป็นนักร้องทางฝั่งลาวพุ่นล่ะ อืม โอ้นักร้องนักร้องทางฝั่งลาวเพิ่นก็เสียงดีหลายเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมเสียงดีมีความสามารถนี่มีหลายพี่น้อง อีหลี แต่ว่าที่เพิ่นบ่มีนั่นคือเวทีพี่น้อง สิ่งที่เพิ่นขาดไปคือเวทีเวทีที่ไปแสดงความสามารถมันมันมีน้อย หรือว่าแทบสิบ่มีเลยล่ะพี่น้อง อืม โอ้คนนั้นก็เสียงดีพี่น้อง เนาะ เออติดตามกันให้ให้กำลังใจกันพี่น้องอืม คนที่มาในสายร้องสายลำเฮาก็เป็น นี่หยังล่ะเขาเอิ้นนะเฮาเฮาก็เป็นคนมักเบิ่งหมอลำอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมักเบิ่งหมอลำมักเบิ่งดนตรีจังซี่นะเฮาก็ บ่ไปรังเกียจรังงอนผู้ใดดอกอืมให้ เบิ่งได้ทุกช่องนะพี่น้องผมนี่เบิ่งได้ทุกคนพี่น้องอืม แต่ว่าที่พิเศษจังหน่อยก็คือคนที่เฮาเฮาเฮาสอบเป็นการส่วนตัวเท่านั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ก็คือผมนี่แหละพี่น้องตอนนี้ผมก็สอบน้องคำหล้านี่เป็นการส่วนตัว อืม ผมก็เลยเบิ่งน้องคำหล้าหลายกว่าหมู่ก็ซ้ำนั่นพี่น้องอืมอย่าแต่ไปคิดอีหยังหลายพี่น้องอืม ซอยสนับสนุนน้องเขาพี่น้องให้เขาได้มี สองทางทำมาหากินพี่น้องอืม แล้วก็ เขาจะได้เอาเงินเอาทองไปจุนเจือครอบครัวเขาอืม แล้วก็บ่มันที่ตาน้องคำหลาผู้เดียวก็หลายๆคนอยู่ในวงการอยู่ในวงของคนน่ะอืม มันก็จะได้ มีเงินมีทองมีงานมีการเฮ็ดพี่น้องอืมลูกหลานเขาก็จะไปตกงานพี่น้องอืม ดีกว่าเขาจะตกงานอืม ไปเพิ่งผ้ายาเสพติดไปหาเล่นสลงสล็อตเว้ย มันบ่มีประโยชน์มันดีแล้วมันดีแล้ว เขาต้องช่วยกันสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้ออืม อย่าไป รังเกียจรังงอนกันอย่าไปตีว่าจังสันจังสี่เถอะอืม ให้โอกาสคนพี่น้องให้โอกาสคนคนทุกคน ขันเฮาให้โอกาสพี่น้อง รับรองพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดดอกพี่น้อง ให้โอกาสกันจังหน่อยเนาะอืมเอานะพี่น้องทำนี่แล้วเนาะ อ่าสุดท้ายนี่ก็ลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เออฝากไปกดไลค์กดแชร์ซับค่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมมันยังกับว่ามันลงไปพี่น้อง <laughs> เอาพอกันไม่พิบหนาพี่น้องพอกันไม่ชิบหนาสำบายดีเอาสวัสดีครับ